สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนที่กำลังรับชมตอนนี้นะครับ วันนี้มานำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้รหัส แปดสิบเจ็ด ขนาดวัดจริงเอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขา เก้า เป็นงานป้าย Red Tab R Made in Mexico สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้น ป้ายประเก็น ดับเบิลยู สามสิบหก L สามสิบสอง เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ป้าย Red Tab Screen R นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายประเก็นแล้วก็ ป้ายประเก็นนะฮะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ ดับเบิลยู สามสิบหก L สามสิบสอง ป้าย Red Tab นะฮะ ป้าย Red Tab Screen R นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับดู ตรงใจท่านใด ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ รหัส แปดสิบเจ็ด เอววัดจริง สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขา เก้า ป้าย Red Tab R Made in Mexico ราคา ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณมากครับ